อ่ะครับเพื่อนๆตอนนี้ ผมก็ทำการเชื่อมต่อกล้องไว้1ตัวเนาะก็คือนี่จะมีช่องตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นกล้องตัวนี้ นะครับก็คือเป็นกล้องตัวนี้อยู่ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อตัวกล้องที่เป็น PoE ทั้งหมดเลยนะครับก็คือจะมีทั้งหมด4ตัวนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ เหลืออีก3ตัวยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวแล้วตอนนี้ผมกำลังสั่งซื้อไอ้ตัวสวิตช์ฮับมันไม่พอนะครับผมก็เลยทำการถอดสายอินเทอร์เน็ตออกก่อนนะครับซึ่งจะมีสายที่เชื่อมต่อตอนนี้อยู่นะครับก็คือจะมีสายตัวนี้ก็คือตัวที่เชื่อมต่อกับเครื่องบันทึก NVR ตัวนี้นะครับมีเส้นเดียวนะครับ มีเส้นเดียวแล้วก็ต่อมายังตัวสวิตช์ฮับ uplink ตัวนี้นะครับ ซึ่ง uplink ตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์ PoE นะครับก็คือตัวนี้ไม่มีไฟซึ่งเป็น uplink นะครับ แล้วก็ จะมีพอร์ตกล้องอยู่4ช่องนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมต่อกล้องให้ครบทุก4ช่องเลยดีกว่าแล้วค่อยมา add ตัวกล้อง ตัว Wi-Fi ตัวนี้เนาะ ทีเดียวมันจะได้ง่ายๆดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวระบบมันจะยุ่งเหยิงเกินไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เละตุ้มเป๊ะแหละเดี๋ยวมันจะวุ่นวายเกินไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่เข้าใจนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการแกะตัวนี้แล้วก็มาเสียบสวิตช์ PoE ใส่เลยนะครับ โอเคผมเสียบกล้อง Dahua ตัวกล้อง Dahua ตัวนี้แล้วนะแล้วผมก็จะมาเสียบ พอร์ตสวิตช์ PoE ตรงนี้อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับ เอาละ ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย มีไฟสถานะขึ้นไหมนี่ครับเพื่อนๆ ผมให้ดูตรงนี้ก็ได้ ก็คือมันจะขึ้นสถานะไฟ PoE ทุกช่องเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นพอร์ต uplink นะครับที่ต่อเข้ากับตัวเครื่องบันทึกนะครับ แล้วก็จะมีกล้องทั้งหมด4ตัวก็คือเป็น PoE นะครับ PoE ตรงนี้ต่อเข้ากล้องหมดทุกตัวและ4ตัวนะครับนี่ครับ เราลองมาดูที่หน้าจอของตัว เครื่องบันทึกกันดูนะครับว่าเขาวิธีการตั้งค่าเป็นยังไงผมก็ยังไม่เคยลองนะอันนี้ผมบอกก่อนผมก็มาเซตแบบเรียวๆให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ โอเคผมคลิกขวานะครับแล้วก็เข้าไปที่เมนูหลัก แล้วก็ใส่รหัสผ่านเนาะ ปึ๊บ โอเคแล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับเพื่อนๆไปที่ตรงกล้อง โอเค แล้วก็ไปที่ ตรงนี้ครับ ลงทะเบียนเนี่ย แล้วก็ ลองมาค้นกดค้นหาเลข IP ดูนะครับซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับหัวข้อค้นหาเลข IP นะครับ ปั้งเข้าให้ มันจะเจอไหมฮะมันเจอกล้อง IP นะครับ ก็คือมันจะเจอกล้อง IP อยู่ทั้งหมด3ตัวนะครับซึ่งก็เป็น108ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับเป็นกล้อง108นะครับ แล้วก็จะมีตัวข้างล่างก็คือตัวที่ออนไลน์อยู่เนาะก็คือตัวข้างล่างนี้เดี๋ยวผมจะตั้งค่า IP ตัวนี้ใหม่เลยนะครับ อันนี้ผมยังไม่เคยทำนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัวไหนดีเนี่ยเดี๋ยวผมจะลบตัวนี้ก่อนเนาะลองลบตัวนี้ก่อนแล้วเริ่มลบใหม่แล้วก็เรียงเลข IP ใหม่อยากเรียงเลข IP สวยๆอ่ะ ผมเห็นในคลิปช่องนึงเขาทำกันอยู่นะครับแต่ผมก็ไม่รู้เขาเรียงเลขยังไงนะครับผมจะเลือกทั้งหมดนะครับ ผมจะเลือกกล้องทั้งหมดตรงนี้หัวข้อครบเนี่ย แล้วก็ ไปเลือก ถ้าผมเลือกเสียบแล้วเจอเลยเนี่ย ผมลองดูดิว่ามันเป็นยังไงเสียบแล้วเจอเลย มันหมายความว่ายังไง อ๋อนี่มันจะแอดอัตโนมัติเลยนี่หว่า โอเคไม่เป็นไร อ๋อผมเข้าใจแล้วไอเสียบแล้วเจอเลยมันเป็นอย่างนี้ <laughs> ผมก็ว่าอยู่ มันคืออะไรวะเสียบแล้วเจอเลยเนี่ย เห็นไหม มันก็จะติดมาข้างล่างแอดอัตโนมัติเลยครับเนี่ยแต่ตัวนี้ยังไม่ติดนะเนี่ย แล้วเขาก็จะให้เลขเขาเรียกว่าอะไรเขาก็จะ เพิ่มสี่ช่องกล้องโดยอัตโนมัติแล้วเขาจะแจ้งเตือนมาอย่างนี้นะครับแต่จะมีกล้องนึงยังไม่ติดนะครับนี่ครับผมก็ไม่รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะอันนี้คือผมเปิดแล้วเสียบแล้วเจอเลยเขาก็จะแจกเลข IP ตั้งแต่ IP นี่ 1.2 1.3 1.4 1.5 นะเห็นไหมเรียงให้อย่างสวยงามเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือออนไลน์หมดแล้วเนาะเว้ย มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ เขาบอกว่ากล้อง Dahua นี่เป็นกล้องที่เล่นง่ายมากเพราะงั้นผมก็ เพิ่งรู้ว่ามันง่ายจริงๆนะครับ แต่มันจะมีตรงนี้ที่ผมสงสัยอยู่เนี่ยหัวข้อเริ่มตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆหัวข้อเริ่มเนี่ย ถ้ากดเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองลบ IP พวกนี้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะคลิกขวานะคลิกเมาส์ขวานะออกก่อนแล้วมันจะลองแล้วลองไปดูตัวกล้องจะมาหรือเปล่านะครับคลิกขวาไปเลยนะครับ อ้าวเพื่อนๆมาครบเลยครับโคตรง่ายอ่ะ อย่างนี้ใครก็ทำเป็นครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองแสดงเป็น4ภาพเนาะนี่มันจะมีให้เลือก4ช่องปึ๊บ ตรงนี้1 ถึง 4นะครับมันเลื่อนชึบ นี่ครับก็คือมาทั้งหมด4ตัวนะครับมา4ตัวเลยนะครับ นี่4ตัวนะครับ ผมก็ เนาะโอเค นี่ครับก็คือวิธีการเซตกล้อง IP แบบง่ายๆของแบรนด์ Dahua นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูเมนูหลักใหม่ดิ เพื่อนๆคงน่าจะทำเป็นแหละ ครับ แค่กดเสียบแล้วเจอนะครับ ง่ายครับมันไม่เหมือน Hik นะ Hik ก็ต้องไม่ได้ Hik ไม่น่าจะได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองลบเลข IP ตรงนี้ดูแล้วผมจะอยากจะตั้งค่า IP ใหม่อ่ะให้มันเรียงอย่างเงี้ยสามารถทำได้ไหมนะครับ อ๋อมันก็มีอีกวิธีนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็กดได้เลยนะครับก็คือกดเรียงจะเอาเลขคือเลข IP เนี่ยผมแนะนำให้ตั้งเป็นแบบ สูงๆไว้นะครับเพราะมันจะไปชนกันกับไอ้ตัวเลข IP ตัววงอื่นนะครับที่เขาแจกมานะครับเลข IP กล้องเนี่ยอย่างต่ำก็ต้องสัก100ขึ้นไปอะครับ100 101 102 103อะไรก็ว่าไปนะครับจนถึง25 254เนาะ253ละประมาณนั้นนะครับ เราก็สามารถตั้งค่าเลข IP ตรงนี้ได้นะครับ100สมมติว่าจะตั้ง100ก็สามารถทำได้เลยนะครับ แล้วก็แมนนวล แล้วก็กดตรงนี้ Enter ผมเริ่มจากตัว100ก่อนนะครับแล้วก็ รหัสผ่านมันก็มีมาอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวผมตกลงได้ไหม ลองดูนะครับปึ๊บ เปลี่ยนเป็น100แล้วนะครับเพื่อนลองดูนะเดี๋ยวมันจะออนไลน์หรือเปล่านะครับ ตอนนี้มันสถานะออฟไลน์นะในช่องหนึ่งเนี่ย เห็นไหมครับแต่ผมตั้งเป็น100แล้ว ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อนว่า สถานะมันยังขึ้นอย่างนี้อยู่ทำไมมันไม่เขียวต้องรอสักพักหรือเปล่า ต้องรอสักพักหรือเปล่าหรือว่าต้องใส่รหัสผ่านไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมรอสักพักหนึ่งแล้วกันครับเผื่อมันทำงานอยู่นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ เป็น102ทำไมอ่ะ ไม่ได้ ไม่น่าจะได้ครับเพื่อนๆไม่เป็นไร ผมลองแก้ไขตรง ผมลองลบออกก่อน โอเคผมลองลบจากออก IP ตรงนี้ออกเลยนะครับนี่ สงสัยมันเป็น IP ตัวนี้อยู่ก็คือเป็น IP 1.2 อยู่นะครับ ผมต้องแก้จากตรงนี้ไหมผมลองแก้จากตรงนี้นะเพื่อน ตรงนี้ แล้วก็100ปึ๊บ อันนี้ก็ค่าเดิมนะครับ เขาให้ใส่รหัสผ่านด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองตกลงนี้ได้ไหม ปึ๊บ ได้ไหมวะ ไม่ได้เฉยเลยรหัสผ่านก็ไม่ต้องใส่ <laughs> สงสัย มันเข้ารหัสผ่านเองอัตโนมัติมั้งครับเนี่ยเห็นไหมพอเราได้100ปุ๊บเนี่ยเราก็แอดเข้าไปเนี่ยเราคลิกตรงนี้นะครับหาคลิกปุ๊บแล้วก็ เพิ่มตรงนี้นะครับหัวข้อเพิ่มปุ๊บเข้าไป รอดูว่ามันจะเขียวไหมเขียวแล้ว ลองออกคลิกขวาออกไปดูนะครับหน้าจอนะครับนี่ครับเพื่อนตัว D1 นะก็คือเลข IP มาเนาะก็คือไม่ออฟไลน์นะครับเดี๋ยวผมลองไปดู เมนูกล้องใหม่ นี่แหละครับเพื่อนถ้าเพื่อนๆจะตั้งเลข IP นะครับก็คือเพื่อนๆต้องลบพวกนี้ออกก่อนนะครับต้อง delete ตัวนี้ออกก่อน delete ช่องนี้ออกก่อนช่องพวกนี้แล้วก็เป็น101 102ช่อง D3 ก็102ช่อง D4 ก็ เรียงตามเลขเลยนะครับ แต่ผมอยากรู้อีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลองลบดูให้หมดเลยผมจะลบให้หมดนะครับ ผมจะลบทั้งหมดเลยปึ๊บ ผมสงสัยหัวข้อนี้มากเลย โอเค ตอนนี้กล้องทั้งหมดน่าจะออฟไลน์แล้วนะครับผมค้นหาในนี้นะปึ๊บ ค้นหาก่อนมันจะขึ้นไปข้างบนนะครับ มันเริ่มต้นด้วย100เนาะโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากตัวนี้เป็น100แล้วผมจะคลิกเริ่มตรงนี้นะครับตอนนี้ไม่ภาพไม่มานะครับเพราะว่าผม delete ออกจากระบบนะครับ เอาให้ละเอียดเอาให้ละเอียด แล้วผมก็คลิกเลือกกล้องตัวนี้กล้องตัวที่4ที่เริ่มจาก100แล้วก็มากดเริ่มตรงนี้นะครับ ผมลองดูก่อนเนาะปึ๊บ กรุณาเลือกกล้องที่เริ่มต้นใหม่อ้าว ผมเลือกแล้วนะเนี่ยผมเลือกตัวนี้ หรือว่ามันให้เลือกตัวนี้หรอ หรือว่าเลือกทั้งหมด ลองเลือกตัวนี้ก่อนเริ่มเขาก็ยังบอกว่า ให้เลือกเริ่มต้นใหม่ ผมเลือกทั้งหมดแล้วกัน ปึ๊บ แล้วก็กดเริ่มนะครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ ผมจะลองดูนะครับคำว่าเริ่มนี่มันหมายความว่าไงนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้รู้ที่เป็นเซียน dahua เลยน่าจะรู้เลยนะครับอันนี้ผมยังไม่เคยลองไงผมบอกไว้ก่อนล่วงตอนนั้นแล้วนะครับผมลองมากดตรงนี้คืออะไรวะ อันนี้ไม่เชื่อมต่ออัตโนมัติอันนี้ก็ ไม่ทราบเหมือนกันครับอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมลอง ปิดตัวนี้แล้วกันนะครับผมลองปิดตัวนี้ดูแล้วก็ มาตรงที่ครบก่อนมาที่ค่าใหม่ค่าเดิมมานะครับ ผมปิดตัวนี้แล้วนะแล้วผมก็จะมากดตรงช่อง D4 ก็คือเริ่มจาก100แล้วก็เริ่มใหม่ปึ๊บ ไม่ได้ครับเพื่อนๆโอเคบอกเป็นอย่าง เอาใหม่นี้ ไม่ได้กรุณาเลือกเครื่องที่จะเริ่มต้นใหม่ มันหมายความว่ายังไงผมไม่เข้าใจว่ะ ก็สรุป ตามที่ผมรู้นะครับสรุปตามที่ผมรู้ก็คือหากเพื่อนๆจะเรียงเลข IP อ่ะก็คือว่า add manual ทีละตัวนะครับตามที่ผมทำได้เนาะส่วนจะมีวิธีอื่นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็เขาเรียกว่าอะไรน่าจะให้อาจารย์ที่ผู้รู้เกี่ยวกับแบรนด์นี้นะครับมาสอนอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ผมก็ลอง add manual เป็นเลขนี้เลยนะครับ ผมจะ add ช่องหนึ่งนี้เข้าไปก่อนนะครับปึ๊บผมจะ add เข้าไปก่อนปึ๊บเป็น100นะครับผมตั้งไว้ที่100ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมลองเปิดตัวเสียบแล้วเจอดิ ถ้าเสียบแล้วเจอเลยมันจะเข้ามาไหม <laughs> หรือว่าต้องกดเพิ่มก่อน กดเพิ่มก่อนก็ได้ รอสักครู่ ไม่ได้วะ ไม่ได้ไม่มา โอเคเราต้องกดเพิ่มก่อนนะครับเพื่อนๆกดเพิ่มถึงจะมานะครับ ก็บอกเป็นอย่างนะครับก็ ผมก็จะตั้งจาก เริ่มตัวนี้ไม่ได้วะABC นี่คืออะไร ผมจะเริ่มเซตทีละตัวแล้วกันครับเพราะมัน ถ้ากดแก้ไขทีละตัวนะครับมาลองดูนะ ตัวนี้เป็น เมื่อกี้100ใช่ไหมครับ101แล้วกันครับ โอเค แล้วผมก็กดตกลงเลยนะครับไม่ต้องใส่ password มีไว้ทำไมวะเนี่ยไม่เข้าใจ กดเลยปึ๊บ อันนี้ตั้งค่าเป็น fix IP นะครับนี่เป็น101แล้วเห็นไหมแล้วผมก็กดเพิ่มเข้าไปนะครับปึ๊บ กดเพิ่มเข้าไปเอาผมกดเพิ่มทั้งหมดเลยเว้ย ขอโทษทีครับลบก่อนตัวนี้ ลบตัวนี้ โอเค100 100 100 101แล้วเนาะเดี๋ยวผมค้นหาตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเพื่อนๆแล้วก็กดตรงนี้ แก้ไขกดรูปดินสอนะครับรูปดินสอตรงนี้นะ แล้วกดเป็น102นะครับ เรียงเลย ตกลงไป อันนี้เขาเรียกว่าการ fix IP นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้ผมก็กดเป็นรูปดินสออยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดเปลี่ยนเป็น 103แล้วก็กดตกลงไป ปึ๊บ รอสักพัก เขาก็จะเข้ามาหน้านี้ก็เปลี่ยนเป็นเลข IP แล้วแล้วเราก็กดทั้งหมด แล้วกดเพิ่มครับเพื่อนๆ จุ้งให้ นี่เขาก็จะเรียงเลขให้เราอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเรียงแบบ manual นะฮะ ส่วนเพื่อนๆอาจารย์ท่านไหนที่เป็นแบรนด์ Dahua เลยนะครับ ก็ค่อยๆมาสอนเพื่อนๆเราเนาะครับ อันนี้ผมรู้แค่นี้นะครับนั่นก็เป็นการเรียงเลข IP อย่างสวยงามแหละ โอเค ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมก็จะมา add ตัวกล้อง Wi-Fi ตัวนี้นะครับ คราวนี้ครับเพื่อนๆ นี่ Wi-Fi IMO แล้วก็ตัว IMO ตัว Cruiser ตัวนี้นะครับ เข้าไปในกล่องเครื่องบันทึกตัวนี้นะครับ มีวิธีการยังไงเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ไปชมพร้อมๆกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่เคย add สักทีนะครับ โอเค